ไปค่ะทุกคนไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ออกเดินทางแล้วค่ะ ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ถึงกรุงออสโลแล้วค่ะ จะเช็คอินแล้วก็จะผ่านด่าน แล้วก็จะพักผ่อนนิดหน่อย ต่อเครื่องไปที่สวีเดนค่ะ ถึงกรุงออสโลแล้วค่ะ กรุงออสโลสถานี ไม่ใช่สถานีรถไฟนะคะ airport ค่ะ สนามบินนะคะทุกคน ถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังขึ้นบันไดเลื่อนเพื่อที่จะไปจองตั๋ว ถึง airport เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ทีนี้ก็จะมีคน รอกันบางคนก็เตรียมซื้อตั๋วนะคะ บางคนก็ ดูตารางการเดินทาง ส่วนเราก็ดูตารางการเดินทางทันทีเลยนะคะ แล้วเราก็จะเดินผ่านไปเพื่อที่จะจองตั๋วค่ะ ที่ airport ประเทศนอร์เวย์ค่ะ คุณลุงกำลังจองตั๋วแม่เพ็ญก็รอค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปต่อค่ะ ไปเช็คอินนะคะทุกคน คุณลุงเดินนำหน้าไปก่อนแล้ว
Av sikkerhetsmessige grunner ber vi deg passe på tingene dine og ikke la bagasjen stå uten tilsyn.
เช็คอินอันที่สองค่ะ ทีละกระเป๋านะคะ ต้องทำเองหมดเลยค่ะ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะ มีคนบริการเนี่ยคนตกงานเยอะก็เพราะเครื่องกลไก นี่แหละค่ะ เช็คอินกระเป๋าที่สองของ ไม่เป็นไปแล้ว อันนี้ก็ของคุณลุงค่ะ เช็คอินเสร็จแล้วเราก็จะไป เข้าข้างในค่ะ เป็นผ่าน ด่านที่ผ่านตอนนี้เราก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะจะเข้าไปข้างในแล้วค่ะตอนนี้เข้าไปใน แผนก tax free ค่ะ ผ่านด่านเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราก็อยู่ด้านในเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะไปหาที่นั่งนะคะ คิดว่าไปหาที่นั่งแล้วก็จะผ่าน ด่าน tax free ไป ของหอมพวกเนี้ย มาซื้อที่นี่จะลดราคาหน่อยนะ แต่ก็ไม่เยอะประมาณแค่ 15%เอง ใช้ นานค่ะ ซื้อทีเดียวใช้นานมากเลย ผ่าน tax free ค่ะทุกคนนี่แผนกเหล้าแผนก ขนมนะคะ แต่เราจะไม่ซื้ออะไรคุณลุงมาจากเที่ยวเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย จะซื้อไปเยอะละ ขวดนี้สวยจังเลยสีดำๆนี่ จ่ายเองนะคะ จ่ายเอง ซื้อเสร็จแล้วก็เดินออกไปข้างนอก จะไปหาที่นั่งนะคะ ทุกคนหาที่นั่งทานอาหารหรือว่าแกเอา Data มาด้วยแกจะทำงานนะคะนี่จะเป็นแผนกเสื้อผ้านะคะ ของหวานเราก็ได้แล้ว แต่ว่าของเมาเราไม่เอาของหอมก็ไม่เอา เราหวานแล้วเราหอมแล้วเฮ้ยกางเกงตัวนี้สวยมากเลย กางเกงตัวนี้กระเป๋าเยอะนี่ สวยมากชอบ ได้ส่วนลดเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็มีแต่ของที่มีแบบยี่ห้อ เครื่องประดับก็มีนะคะทุกคนมีทุกอย่างเลย แม้แต่ธงชาติก็ยังมีธงชาตินอร์เวย์ ก็จะเดินไปเรื่อยค่ะโอ้โหแผนกขนมปัง ร้านนี้มีชื่อนะ มีชื่อเสียงเนี่ยคนเยอะได้เดินมาตรงมุมเลย อุ้ย มุมที่เก่าแล้วเอ้ย jeg husker da vi satt her forrige gang.
Eller mellomøl?
Mellomøl. Mellomøl, er det halvliter, eller? Halvliter, er det mellomøl?
Det er mellom, ja.
Ja. ซื้อดื่มไม่เป็นไปนั่งรอ มาแล้วคุณลุง มาก่อนแกมานั่งรอแก